ก็ตอนนี้มีข่าวล่าสุดนะครับว่านิสสันประเทศไทยครับ มีแผนจะนำเข้า Nissan X-Trail e-Power เข้ามาเปิดตัวปลายปีนี้นั่นเองครับสำหรับ Nissan X-Trail นะครับก็เป็นรถ SUV เจ็ด ที่นั่งนั่นเองครับณปัจจุบันตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ สี่ แล้วครับ และที่จำหน่ายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นและออสเตรเลียเนี่ยเขาก็เป็นขุมกำลังที่เป็น e-Power Generation สอง ครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยพัฒนาขึ้นมาบนแพลตฟอร์มที่เป็น CMF-C ใหม่นะครับเป็นแบบเดียวกับ Outlander เลยครับและยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น อี โฟร์ Force อีกด้วยครับ มิติตัวรถตัวถังเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยหกสิบมิลลิเมตรกว้าง พันแปดร้อยสี่สิบมิลลิเมตรระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกมิลลิเมตรครับ ดีไซน์ภายนอกก็จะเด่นด้วยกระจังหน้าคอนเซปต์ V-Motion นะครับ ไฟหน้าแยกส่วนครับ ดีไซน์แบบเรียวและบางครับ รวมถึงตัวไฟท้ายก็มารูปทรงเรียวบางเช่นกันครับ ตัวรถก็มากับขุมพลังเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เครื่องยนต์ สาม สูบ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ปั่นไฟครับ แล้วก็จะชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั่นเองครับ มากับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวเลยนะครับ ตัวมอเตอร์ก็ขับกำลังได้ที่ ร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าครับ และแรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรครับ ภายในเนี่ยก็มากับวัสดุเบาะหุ้มหนัง แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Nappa ที่เป็นบุนวมสีดำด้วยครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางครับ แล้วก็แถวที่สองเนี่ยพับได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ หน้าจอดิจิตอล TFT ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และยังมากับหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นกันครับ ตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายครับ ระบบเครื่องเสียงเป็น Bose Premium Sound สิบ ตำแหน่งครับ ระบบเกียร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ ช่อง USB มีทั้ง Type A และ Type C ครับ รวมถึงมีที่ชาร์จไร้สาย สิบห้า วัตต์ด้วย ตัวรถจะมากับหลังคาแก้วพาโนรามาขนาดใหญ่ครับ ระบบปรับอากาศเป็นแบบ สาม โซนครับ แล้วก็ยังมาด้วยระบบ Pilot Assist ที่ทำงานร่วมกับตัวเรดาร์ระยะไกลครับ รวมถึงตัวกล้องที่เป็นมุมกว้างด้านหน้าด้วย ระบบความปลอดภัยที่เป็น Nissan Safety Assist ก็มีให้ครบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเซ็นเซอร์รอบคัน และก็ตัวเรดาร์รวมถึงตัวโซนาร์ด้วยครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันช่วงปลายปีนะครับว่า Nissan X-Trail ที่นำเข้ามาเนี่ยจะสเปคเป็นยังไงรวมถึงราคาจะเป็นยังไงด้วยครับ